ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพาน้องม.1 ท่องธาตุ20 ธาตุแรกกันจ้า มาเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากตัวแรกกันเลยค่ะเด็กๆคะจาก H ไฮโดรเจนค่ะ ตัวต่อไป He ฮีเลียม ตัวต่อไปค่ะ Li ลิเธียม Be เบริลเลียม B โบรอน C คาร์บอนค่ะ N ไนโตรเจน O ออกซิเจนค่ะ F ฟลูออรีน Ne นีออนค่ะ Na โซเดียมค่ะ Mg แมกนีเซียม Al อลูมิเนียม Si ซิลิคอนค่ะ P ฟอสฟอรัส S ซัลเฟอร์หรือกำมะถันก็ได้ค่ะเด็กๆคะ Cl คลอรีน Ar อาร์กอนค่ะ K โพแทสเซียมค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ Ca แคลเซียม อย่าลืมนะคะ 20 ธาตุแรกค่ะนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ลองทบทวนดูอีกครั้งค่ะลูก ก่อนจบคลิปนะคะครูจ๋าอยากจะให้พวกเราลองสังเกตตัวนี้ค่ะลูก K โพแทสเซียม ระวังจะสับสนนะคะ P ฟอสฟอรัสนะคะลูก K โพแทสเซียม ไม่ใช่ P โพแทสเซียมนะ ฝากไว้ก่อนจากกันค่ะสำหรับคลิปนี้ See you ค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก